ตอนนี้มีค่าหัว สามสิบ เอ็ม แล้วก็ เก้า เอ็ม เข้ามานะครับทุกคน ผมค่าหัว สี่จุดสอง เอ็ม นะ มา มาดูกันผมจะไหวกับเขาไหมนะ เรียบร้อยครับผม สามสิบ เอ็ม ร่วงครับ นี่ครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นผลเสือให้ตึงให้ god นะครับ ต่อให้เขามีค่าหัวเยอะกว่าเรา สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เราก็สามารถสู้เขาได้สบายนะครับ ผลเสือนี่เป็นผลที่ผมชอบมากๆ ถือว่าชอบที่สุดเลยแหละใน Blox Fruits อ่ะ เป็นผลที่ทำให้ผมขึ้น สามสิบ เอ็ม ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู accessory แล้วก็เผ่านะครับ ที่เราต้องควรใช้นะว่าเราต้องใช้ยังไงนะครับ accessory ที่ผมจะแนะนำนะครับ ทุกคนผมแนะนำให้ใช้เป็นนี่เลยครับ แว่นโดฟานะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องใช้แว่นโดฟาเหรอโอเค เดี๋ยวพาไปดู stat ของแว่นโดฟานะครับว่ามันดียังไงนะ stat ของแว่นโดฟาตามนี้นะครับทุกคนเพิ่มความเร็วให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown การโจมตีนะครับ แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันการโจมตีนะครับ เพิ่มเลือดแล้วก็พลัง energy นะครับทุกคนอย่างละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ มีลด cooldown มี damage แล้วก็ป้องกัน damage คือแบบมันครบเครื่องมากๆนะครับทุกคน ในส่วนของเผ่าผมแนะนำเป็นเผ่ากูลนะครับ ถ้าใครไม่มีเผ่ากูลรองลงมาคือเผ่าปลานะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ให้เล่นเผ่ากูลแล้วกันเผ่ากูลมันลด cooldown ได้ดีมาก ที่สำคัญนะครับ เฟืองสีฟ้าสองนะครับทุกคน เฟืองสีฟ้าสอง damage ดีกว่าเฟืองสีแดงนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันลด cooldown ดีแค่ไหนนะ โอเค อันดับแรกจะให้ผู้ชมจดจำ skill ก่อนนะครับว่า cooldown ช้าแค่ไหนนะ นี่นะครับ ดู cooldown skill นะ นี่คือ cooldown skill ยังไม่แปลงร่างนะครับ ช้ามากๆไปเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกัน จับตาดู cooldown ของ skill ให้ดีนะครับ ดู ดู skill Z X C ดูดิ skill ยังใช้หมดเลยดู โคตรไวครับ ดูดิ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องใช้เป็นเผ่าคูณนะครับ แทบไม่มี cooldown ก็ว่าได้เลยนะครับ คือ skill มันสัมพันธ์กันแบบเป๊ะ ลงตัวเป๊ะนะครับ ถ้าใช้แว่นโดฟาด้วย นี่ครับ โคตรไวอ่ะ เดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกัน มาดูกันซิว่าจะตึงและจะ god จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีค่าหัว สามสิบ เอ็ม แล้วก็ เก้า เอ็ม เข้ามานะครับทุกคน ผมค่าหัว สี่จุดสอง เอ็ม นะ มา มาดูกันผมจะไหวกับเขาไหมนะ สามสิบ เอ็ม นะครับ ลุยฮะ ลุยเลย อุ้ย skill เข้าแค่พันเก้าครับ สามสิบ เอ็ม มาดิ โอ้โห สองพัน โคตรถึกเลยคนดู buff ค่าหัวมันต่างกันนะครับ แต่ว่าผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ เรียบร้อยครับผม สามสิบ เอ็ม ร่วงครับ นี่ครับ เหลือ ยี่สิบเก้า เอ็ม เลยนะ <laughs> ขนาดยังไม่แปลงร่างนะครับ เดี๋ยวรอผมแปลงร่างก่อน สามสิบ เอ็ม ก็สู้ได้ครับ ดูเอาแล้วกัน เอามา สามสิบ เอ็ม ฮะ เจอโมจิเราเล่นบนฟ้านะครับอย่าไปเล่นพื้นของเขานะ พันเก้าปกติคือ skill ผลเสือมันต้องสองสามพันนะ พันเก้านี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ดูเขาตีผมครับคนดู buff ค่าหัวมันต่างนะครับเขาตีผมแรงมากนะ ก็ต้องทำใจอยู่แล้วครับเพราะว่าค่าหัวเขาเยอะกว่า เขาตีเราแรงเป็นเรื่องธรรมชาติ เราอย่าให้เขาจับเราได้เด็ดขาดนะ ถ้าโดนจับนี่คือตุยนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีเผ่านี่ก็พอวัดได้อยู่ ต้องทำใจเรื่องค่าหัวนะค่าหัวเขาเยอะกว่าเขาตีเราแรงอยู่แล้ว โดนก่อนครับ ผมแปลงเผ่าก่อนเลยเรียบร้อย มา เรียบร้อยแล้วช็อตนี้แหละ สามสิบ เอ็ม ก็ สามสิบ เอ็ม มาเลย สามสิบ เอ็ม ก็ สามสิบ เอ็ม มาเลยถ้าได้แปลงเผ่าบอกเลยว่าเอาเรื่องจัด มาครับ มาเลย สามสิบ เอ็ม หมอ เจอผลเสือบวกเผ่ากูลถ้าหัวเยอะกว่าไม่ใช่ปัญหานะครับขอแค่เราอย่าโดนเขาจับก็พอนะถ้าเราโดนเขาจับนี่เขาตีเรา สี่พัน นะเราตีเขาแค่ สองพัน มามีใครเอาอีกหรือเปล่าเจอศัตรูแล้วทุกคนเขาอยากไฟกับเรานะครับ มา ลุยเริ่มได้ สองพันสาม ฮะ มาดิ รัว เตะรอยฟ้า ลอยไป ไปไหนละ อย่าหนีดิเจ้าพ่อหนุ่ม เอาไปกิน สองพันสาม เตะรอยฟ้าไม่โดน อึ๊บ เอาไปกิน เขาคิดหนีนะครับ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ จะไปไหน เปิดกีตาร์เหรอจ๊ะหลบได้จ้า เอาไปกิน สองพันสาม จะตุยแล้วครับ นิดเดียวครับคนดู อีกนิดเดียว ดักหน้าไป เอาไปกินอีก ขยันหนีจังเว้ย ขยันหนีจังเว้ย ฮะ มันเป็นยังไงมันหนีเก่งจังเลยฮะ มันหนีเก่งจังเลยมันเป็นยังไง เสยหน้า ลอยไปเรียบร้อยครับ ผลเสือเราหวังว่าโปจะไม่เก็บก่อนเรานะ เออ วิ่งเลยฮะด่วนเลย อีกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรครับ ไปด่วนเลย ร้อยเมตร ต้นเห็ดแน่เลย ใช่ไหม ฮะ อ๋อนี่ไง โอ้โห ผลหนามฮะ โอเคครับ เจอแล้วครับ ไอ้เสยหน้าย่ำกระหม่อมไปหนึ่งที จะไปไหน พ่อหนุ่มผลพิษ จะไปไหนจ๊ะ ไปไหนละ มานี่จ้า มานี่หน่อยจ้า เอาไปกิน เตะรอย เตะเสยหน้า อย่าลาดนะเฮ้ย เรียบร้อยครับผม มาดูกัน สิบหก เอ็ม ผมจะไหวหรือเปล่า เตะก่อนเลย สองพันเจ็ดร้อย ย่ำกระหม่อมอีก พันแปดร้อย โอ้โห skill แทบไม่เข้าเลย มา ไปไหน เขาไซบอกเอามา ไปไหนจ๊ะ เขาใช้ผลน้ำแข็งนะครับคนนี้ อย่าโดนเขาจับนะ ถ้าโดนจับนี่โดน one shot แน่นอนเรา ย่ำประจอม อุ้ยไม่โดนเสียดาย นิดเดียวครับ จะตุยอยู่แล้ว อุ้ยโดนเปิดเผา ระวังน้ำแข็ง หลบก่อน เออ พวก one shot เราต้องเล่นบนฟ้านะครับ อย่าไปอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวโดนล็อกและตุยทันทีนะ โดน อีกพันหนึ่ง นิดเดียวครับคุณดู เตะเสยหน้า ไม่โดนอู้พลาด อึ๊บ นี่ไม่โดน ใจเย็นนะ ถ้าเราเปิดเผาได้เราตามก็ทันแน่นอน เผาไซบอกด้วยไง ไวด้วยไง ไวเหรอ มาดิ โคตรแรง มึงตีกูสี่พันเลยนะ skill เดียว โอ้โห แรงเกิน แม่นๆครับ ผลเสือเราต้องแม่นๆหน่อย ต้อง skill แม่นๆครับ อย่างนี้ครับ แต่รู้สึกว่าผลพระแม่งไล่ยำช่วยเราตอนเนี้ย โดน ไม่โดนครับ เตะดักหน้า ไม่โดนอีก รอรอใจเย็น ยิงดักหน้า โอเค เสยหน้า ย่ำประจอม เตะยัดเข้าไป อุ้ยจะตุยอยู่แล้ว นิดเดียวครับ นิดเดียว ตามไป เอาไปกิน เรียบร้อยครับผม สิบหก เอ็ม แตกอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะ <laughs> ฝั่งโจรสลัดเรามี สองจุดห้าสอง คนนะครับ มาช่วยกันนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าพอได้อยู่